สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับวันนี้อยู่กับเกม MapleStory R Evolution กันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมใกล้ที่จะเปิด Open Beta กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ มีกิจกรรมชิงรางวัลต่างๆในช่วง Open Beta ด้วยเยอะเลยทีเดียว เอาล่ะ ในเมื่อมันใกล้จะ Open Beta แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมพร้อมเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในช่วง Open Beta กันว่า เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เราจะต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็เราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เราเนี่ยพลาดข้อมูลสำคัญในช่วงแรกไป ที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับผม สำหรับเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเลเวลนั่นเองครับ MapleStory R Evolution เนี่ยจะเป็นเกมที่เก็บเลเวลแบบ Idle นะครับก็คือคุณไม่ต้องอยู่หน้าจอ ตัวเกมเนี่ยจะทำการตะลุยด่านให้กับคุณอัตโนมัติในด่านสูงสุดที่คุณตะลุยไปได้ดังนั้นเนี่ยคุณก็แค่ปล่อยไว้เฉยๆ ตัวเกมก็จะทำการประจนภัยกับคุณมี EXP ต่อชั่วโมงให้ มีแร่ต่อชั่วโมงให้ แล้วก็มีทรัพยากรต่อชั่วโมงให้ ถ้าคุณอยากได้มันมากขึ้นเนี่ย คุณก็แค่ต้องตะลุยด่านไปให้ไกลมากยิ่งขึ้นเอง ยิ่งคุณไปด่านได้ไกลเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งได้ทรัพยากรเยอะเท่านั้นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาลองดูสักหน่อยละกันตอนนี้เราอยู่กันที่ด่าน 17 แล้วด่าน 17 เนี่ยก็ยังคงอยู่ใน Orbit นะครับก็คือในส่วนของตัวเมือง ลอยฟ้านะครับ ก็ลองดูนะครับ การตะลุยด่านเนี่ยก็จะมีในหลายรูปแบบเลยก็จะมีทั้งแบบตะลุยด่านธรรมดานะครับ แบบตีบอสนะครับ หรือจะเป็นแบบคุยในเรื่องเฉยๆก็ได้ ซึ่งการตะลุยด่านเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการ auto ทั้งหมดนะครับ คุณสามารถที่จะควบคุมเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารนะครับ การจะปรับให้หามอนเอง หรือคุณจะกินยาอัตโนมัตินะครับ สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ อัตโนมัติให้คุณทั้งหมดเลย คุณไม่ต้องเหนื่อยเลย ปล่อยมันตะลุยฉากให้คุณเอง มันจะวิ่งหามอนใช้ skill ให้คุณเองทุกอย่างเลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับตัวของ ระบบ Idle ที่ MapleStory R เนี่ยมีนะครับ หลังจากที่คุณจัดการ monster ทั้งหมดแล้วนะครับ คุณก็จะได้รับในส่วนของทรัพยากรที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไปดูกันซิว่าจบด่านแล้วจะได้แร่อะไรบ้างที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตับเรียบร้อยผมเคลียร์แล้วด่าน 17 พอเราเคลียร์เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะสังเกตทางซ้ายบนนะครับว่าทรัพยากรของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมนี่มีเรื่องแสงด้วย ก็จะเป็นตัวของทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เอาละหลังจากคุณได้ทรัพยากรมาแล้วนะครับ ก็ต้องเอามาทำการอัปเกรดตัวละครของคุณนั่นเองนะครับ ในหัวข้อการอัปเกรดเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสะสมทรัพยากรนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ หรือของต่างๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลเป็นหลักนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเลเวลคุณยิ่งสูงเนี่ยวัตถุดิบหรือศักยภาพของคุณเนี่ยก็จะยิ่งได้เยอะด้วยอย่างตอนเนี้ยคุณได้แร่มาเนี่ยคุณก็จะเอามาทำการประดิษฐ์อุปกรณ์ ซึ่งมันก็จะบอกเลยว่ามีโอกาสเนี่ยที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์ในระดับที่สูงยิ่งขึ้น อันนี้จะบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้ตัวของแหวนระดับ 16 นะ ซึ่งแน่นอนแหละแหวนเราต้องเป็นค่า 15 อยู่ การประดิษฐ์อุปกรณ์เนี่ยก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้แหวนในขั้นที่สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณประดิษฐ์ไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะรับในส่วนของตัวหินพลังบริสุทธิ์มาแทน เมื่อคุณได้หินพลังบริสุทธิ์มาเนี่ยก็สามารถเอามาตีบวกอุปกรณ์ได้นะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับเมื่อคุณเก็บเลเวลจนมากพอแล้วเนี่ยระบบหลายๆระบบเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกให้กับคุณครับไม่ว่าจะเป็นการลงดันหาทรัพยากรต่างๆนะครับการใช้งานระบบสัตว์เลี้ยงที่สามารถใส่ได้ถึง7ตัวละครด้วยกันเนี่ยเราให้ดูเลยว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันใส่ได้ถึง7ช่องเลยนะแต่ว่ากว่าคุณจะใส่ได้7ช่องเนี่ยคุณต้องเก็บเลเวลให้ถึงระดับนู่นเลย140กว่าซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแล้วก็แต่ละตัวนี่มีความสามารถไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยก็ช่วยคุณตีบางตัวเนี่ยก็ช่วยคุณ support ครับโดยจะมี rank ระดับตั้งแต่ระดับ SR SSR นะครับ Ultra Rare Extra Rare นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะอัพขั้นได้ด้วยนะบางทีเนี่ยคุณได้มาใช่ไหมมันก็จะมีการอัพขั้นจาก เนี่ย Ultra Rare เป็นแบบ Ultra Rare สีแดงนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ต่างๆแล้วก็จะมีการเพิ่ม status ต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยหลักๆเลยก็คือมันช่วยเราต่อสู้นั่นเองเวลาคุณเข้าไปดูในฉากนะคุณก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันวิ่งตามเรานะครับแล้วก็ช่วยเรา skill ด้วยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยวิ่งตามกันเป็นพรวนเลยตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับผม โอเคครับเราพร้อมแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยตอนนี้เนี่ยเรามีสัตว์เลี้ยงพร้อมที่จะลุยแล้วสำหรับการต่อสู้ในเกมนี้นะครับก็จะมีในรูปแบบหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในแบบโซโล่นะครับหรือจะเป็นการต่อสู้ในแบบการจับกลุ่มตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับทั้งกลุ่มคนที่รู้จักนะครับทั้งการตั้งทีมผจญภัยกับกิลด์นะครับซึ่งจะมีหลายโหมดด้วยกันนะครับให้คุณได้ต่อสู้สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวตัวละครนักเวทนะครับพร้อมๆกับการตะลุยดันให้คุณดูเลยละกันสำหรับตัวละครนักเวทนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เด่นทางด้านการใช้ skill หมู่นะครับก็จะมี skill หลาย skill ให้คุณใช้กันนะครับแต่ละ skill เนี่ยก็จะเด่นไปที่การเคลียร์มอนจำนวนมากนะครับแล้วก็การทำสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้นะครับหรือจะเป็นการติดพิษนั่นเองโดยจะมีท่าไม้ตายให้คุณใช้ด้วยนะครับหรือเราจะเรียกกันว่า rage นะครับซึ่ง rage เนี่ยก็จะได้มาจากการที่เก็บ status นะครับจากตัวของ skill ของคุณนะครับก็คือ skill แต่ละ skill เนี่ยมันจะเขียนเลยว่าเนี่ยมันจะบวกค่า rage เท่าไหร่นะครับเมื่อคุณเก็บ rage ถึงกำหนดเนี่ยก็จะสามารถใช้งาน skill ท่าไม้ตายได้โดยแต่ละ skill เนี่ยจะมีการใช้งานค่า rage ไม่เท่ากันนะครับอย่างตัวของคลาสแรกเนี่ยอย่างเปลวไฟลามทุ่งเนี่ยจะใช้เพียงแค่4 rage เท่านั้นก็คือใช้ได้แล้วครับคุณสามารถจะใช้ skill rage ของคลาสไหนก็ได้นะครับว่าจะเป็นคลาส1คลาส2คลาส3หรือคลาส4ซึ่งแต่ละ skill เนี่ยก็จะใช้ค่า rage ไม่เท่ากันแล้วก็คุณสมบัติหรือการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะคนละแบบกันด้วยอย่างผมเนี่ยเลือกที่จะใช้เป็น skill ของคลาส4นะครับซึ่งจะเป็น skill ที่ใช้7 rage skill นี้เนี่ยจะเป็นระเบิดพิษนะครับแล้วก็จะทำการติดตามเป้าหมายไปทั่วทั้งจอเลยหรือคุณจะสามารถดูได้ในส่วนของตัวการใช้ skill คลาสต่างๆนะครับเห็นไหมมันจะมี skill โชว์ให้ดูว่าเนี่ย skill ระเบิดพิษนะครับมันจะพุ่งไปยังทุกตัวเลยคุณสามารถมาไล่ดูได้นะว่า skill ไหนทำงานยังไงบ้างนะครับก็จะมี skill ตั้งแต่คลาส1นะครับไปจนถึงคลาสสุดท้ายเลยอันนี้ก็สามารถมาติดตามกันได้ในตัวเกมตอนเปิดจริงนะครับว่า skill นักเวทเนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมและอัพ skill ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราใช้ skill เสร็จแล้วสำหรับการอัพ skill นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวเงินนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีเงินมากพอเนี่ยก็จะอัพได้จนเต็มนะครับแต่เงินเนี่ยหายากพอสมควรนะผมบอกเลย มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับการต่อสู้นะครับในรูปแบบทีมที่น่าสนใจที่สุดจะเป็นในส่วนของตัวศึกไกลนะครับหรือก็คือตัวของ dungeon ที่เราคุ้นเคยกันอย่างตัวของซาคัมแล้วก็เวลัมนั่นเอง ซึ่งตัวของซาคัมเนี่ยก็จะให้ในส่วนของตัวอุปกรณ์เช่นเดียวกับตัวของเวลัมนะครับเวลัมเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะคนละชนิดกันกับตัวของซาคัมนะครับอุปกรณ์พวกนี้คืออะไรครับอุปกรณ์พวกนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำอุปกรณ์เนี่ยหรือติดตั้งอุปกรณ์ด้วยการสร้างเนี่ยมันจะได้สูงสุดเท่าที่เลเวลประดิษฐ์เรามีอย่างตอนนี้เรามีเลเวลประดิษฐ์อยู่ที่16นะครับเราก็จะทำการฟาร์มจากการตะลุยด่านได้ที่สุดเพียงแค่ขั้น16 เท่านั้น ก็คือมีโอกาสได้นั่นเอง แต่ว่าการลงดันเนี่ยถ้าคุณลงผ่านเนี่ย มันจะได้สูงข้ามขั้นไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าลงได้เนี่ยก็จะเป็นระดับ 17 18 เลยทีเดียว แต่ว่าความยากเนี่ยต้องบอกเลยว่า ในส่วนของตัวซาคัมเนี่ยยังไม่ยากเท่าเวลัมนะ เวลัมเนี่ยยากกว่าเยอะเลย ยากกว่าเยอะมากๆ ก็ดูนะกันนะ อันนี้คือระดับนรกนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะยากสักเท่าไหร่กันเชียวกดทำการท้ารบเลยครับผม ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนนะครับ ก็สามารถกดเชิญได้เลยนะครับ ก็จะมีเนี่ยเชิญผู้เล่นนะครับนี่คุณ G Player เนี่ยออนไลน์อยู่ เราสามารถที่จะเชิญเขาเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่จอนะหรือคุณจะ add เพื่อนกับด้วยการเพื่อนๆนะครับ หรือจะเป็นกลุ่มกิลด์นะครับ หรือจะเป็นการต่อสู้แบบล่าสุดก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่จอเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกันได้ครับผมมาเราพร้อมแล้วจับคู่กันเลย อันนี้ก็เป็นผู้เล่นจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีระบบอัตโนมัติในการเชิญตัวของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชิญบอทมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบใครหาตี้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบจะไม่มี ไอ้นี่ให้นะครับ จะไม่มีตัวของผู้เล่นมาช่วยเหลือ ก็จะมีตัวของระบบ อัตโนมัติไม่ช่วยคุณเนี่ยสามารถที่จะลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องจับคู่เพียงแต่ว่าการจับคู่ของระบบบอทเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งเท่ากับการเชิญผู้เล่นนะครับ ฉะนั้นพยายามหาเพื่อนๆมาลงด้วยกันดีกว่านะครับ มาเจอกันเลยครับผมสำหรับตัวของเวลัมนะครับ ระดับนรกนะครับ ก็มาเนี่ยครับผมเรามีคุณ G Player อยู่ เขา on พอดีเรียกมาลุยกันอุ้ยจะตายจะตายบ่อพิษบ่อพิษ นี่เราต้องหลบนะครับ คือเราต้องระวังเลยนะเนี่ยบ่อพิษมันพิษค่อนข้างแรงนะต้องหลบออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เติมเลือดก่อน โอเค บอสดำดินหนีลงไปอีกแล้วนะครับโผล่ขึ้นมากระทืบมันอีก61หลอดเวลา2นาทีครึ่ง ไม่รู้ว่าตัวเราแล้วก็คุณ G Player จะไหวหรือเปล่า ผมว่าไหว ตอนนี้ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าลูกน้องเราแตกไปแล้วหนึ่ง ก็มาดิครับ อีก55หลอด หรือว่าเราจะแตกยกตี้ยังไงยังไง ไอ้บอสตัวนี้มันมี mechanic นะครับคือคุณวิ่ง auto เฉยๆไม่ได้นะครับต้องแบบเดินหลบพิษเนี่ยคุณอย่าไปยืนแช่ตรงบ่อสีเขียวนะถ้ายืนแช่ตรงบ่อสีเขียวเนี่ยเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะครับ มาเลยครับโอ้โหเพียงก็เราเหลือเกินอุ้ยเพื่อนเราแตกไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ผม แล้วก็คุณจีเพเยอร์ที่ก็สภาพล่อแร่ไม่ต่างกันคุณจีเพเยอร์เลือดเหลือกระจึงเดียว เราก็เหลือครึ่งหลอดกินยาเพิ่มขึ้นมาหน่อยไหวอยู่1นาทีครึ่งกับอีก 43% ยังไหวอยู่ 42 เปอร์ครับเข้ามาดิครับผม ตีตีเราจะต้องผ่านเวลาระดับนรกไปให้ด้วยกันให้ได้ อุ้ยพื้นแทงขึ้นมาลบก่อนอุ้ยโอ้โหเกือบลบไม่พ้นครับ ตะกี้มันเป็น หินถล่มลงมาใช่ไหม ไปครับผมเราเหยียบบ่อพิษอีกแล้วต้องเดินออกนะครับไม่งั้นตายนะครับ ไอ้บอสตัวนี้มันแสบจริงๆเฮ้ยโอ้โหเลือดเราจะหมดแล้วยา cooldown อยู่5วิ4วิ3วิ ทนไว้เพื่อนเอื้อตายนะครับแต่ว่าเราเกิดได้รอบนึง ยังทันอยู่อีก30หลอด เวลาอีกนาทีครึ่งตอนนี้ก็คือสภาพแต่ละคนนี่ล่อแร่กันมากๆท่าไม้ตายไป ตี ตีก็มาเลยครับอุ้ยโอ้โหโดนท่าอะไรไม่รู้ลดไปครึ่งหลอดเลยอุ้ยเกือบตายพื้นพิษอีกแล้วผมเบื่อพื้นพิษมากเลย ต้องหลบดีๆนะครับอันนี้คือต้องมองดีๆคือ skill เราก็แบบเต็มจออลังการมองแทบไม่เห็นอยู่แล้วนะต้องมาหลบ skill พื้นพิษอีก21หลอดครับสภาพตอนนี้คือเหลือแค่ผมกับตัวคุณ G Player 2คนสุดท้ายนะครับ เราจะผ่านไปให้ได้อุ้ยเพื่อนเราเกิดว่ะ โอเคแสดงว่ามีอีกกันคนละชีวิตสินะไปกินยาครับผม อีก20หลอดสุดท้ายเราทำได้เพื่อนอีก50วิผมว่าผมไหว แต่มันลกเนี่ยผมว่าผมไหวอันนี้ผมบอกเลยว่าผมลงคนเดียวไม่ไหวนะครับดันนี้ต้องมีเพื่อนลงนะครับ ใครมีเพื่อนเนี่ยตอนเปิดจริงเนี่ยผมบอกเลยว่า หาไว้เลยนะครับดันยากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ มา14หลอดสุดท้ายครับอีก30วินาทีทันยังไงก็ทันบอกเลยถ้าเราไม่พลาดตายซะก่อนนะอุ้ยครึ่งหลอด หลบมาทันครับหลบพื้นที่ออกมาก่อน อย่าดำดินหนีนะ กดเลทไปเต็มหัวอีก9หลอดสุดท้ายเวลา20วิตอนนี้ มันดำดินหนีเอ้ยมันจะใช้เลเซอร์หนีก่อนเข้ามาพี่ประชิดตัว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 มาเลเซอร์ตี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 7หลอด15วิเดินเข้าไปสิโว้ยเดินตี7วินาทีเอ้ยมันดำดินหนีเอาว่ะ6 5 4ยังไง3ใช้ท่าไม่ตายดิเพื่อน3วิ2วิ1วิและ ไม่ทันนะครับ อดได้ไอเทมเลย น่าเสียดาย ไม่เป็นไร ฝากไว้ก่อน รอบหน้าเราจะมาล้างแค้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพียงหนึ่งในบรรยากาศของการลงดันกับเพื่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะผ่านได้ของรางวัลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมจับกลุ่มมาเล่นกันนะครับชวนเพื่อนชวนอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับตัวเกมใกล้จะ Open Beta แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้โหลดอย่าลืมโหลดเกมกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีกิจกรรมชิงรางวัลต่างๆนะครับในช่วง Open Beta ด้วยยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารไว้ทางแฟนเพจนะครับแล้วก็ Discord ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอน Open Beta จริงนะครับผมวันนี้พี่เรนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ